สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟซค่ะ
วันนี้แม่กันจะพามากินตำหมึกไข่ค่ะทุกคนค่ะตำหมึกไข่แน่นๆเลยค่ะ ตำหมึกไข่ ปูไข่ หืมน่ากินมากอ่ะ มีจักจั่นไข่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้มีแต่ไข่กับไข่
ของน้อง
มาแซ่บๆด้วยกันค่ะเอาของน้องเฟส
ของ ของน้องเฟิร์สของน้องพีช
น้องเฟสค่ะของน้องเฟส อันนี้ของน้องเฟสค่ะ นักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย ของน้องเฟิร์สลืมชื่อตัวเองอะ ผักก็มีเยอะแยะเลย มาค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อ้าวลุย ลองด้วยกัน อร่อย ชอบ จักจั่น อืม
เออ
กินไหมลูก
กินค่ะ
อืม ดูไข่ปลาหมึกค่ะทุกคนค่ะ อืม
อยากกินอะไรที่ไม่มีไข่ ไม่อร่อยนะคะแต่ลองกินไม่ได้
น้องเฟสกินไม่มีไข่เหรอ มีขนมจีนด้วยค่ะ เอาลืมแม่ลืมใส่มะเขือเทศให้มะเขือเทศราชินี มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อืม
น้องเฟิร์สลองไม่ถึงส้มตำ ไม่อยากมัน อืม แซ่บมาก
น้ำมันน้ำไข่
ขอดูช่วยค่ะ
อืมมัน
ขอช่วย
โอ้ยทั้งหอมทั้งมันอ่ะ
ปู
อืม
อยากกินปู
อืม ไม่ได้เอาที่หนีบกล้ามขึ้นมา
อืม
อ่ะ
ใช่ไหม ไม่ห่วงเรามาถึงเรื่องนี้อ่ะ
โอ้โห แบบ
ขออนุญาตนะคะทุกคน
ไม่ต้องหรอกลูก เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้างล่างมันเสียเวลา อืม โอ้ยฟินอ่ะ อืม อืมเนื้อหวานมากอ่ะ อืม
ก็อร่อย มันก็ขอบคุณ ป้า
อืม
มันไม่ขอบคุณ
อืม โหดูมันทั้งมันทั้งไข่เลย อืม ระวังนะลูก ค่อยๆจับ
มันไม่ร้อนอ่ะ
กระดองมันแข็ง
มันไม่ร้อน มันไม่ร้อนมา
อ่ะค่อยๆกิน อ่ะ
เออ
โอ้ยมัน เพิ่งบอกอยู่ว่าค่อยๆหูมันมากอ่ะ อืม โอ้ไข่ปูแน่นๆเลยค่ะ หืม
ขออนุญาตค่ะ
เอาอะไรลูก
มองไม่เห็น
อืม อืม หืมกรอบ อ๋อก็มีเหรอ จักรจันทร์
อ้าวคุณจักจันหน่องอ่ะ
ตัวใหญ่ไข่เต็มท้อง
หอม จักจั่น ตัว เปิดไม่มี รสดีได้ไหม เจ๊ของคนเหรอ
เอาขาออกอย่างเดียวก็ได้ มันจะไม่เกี่ยวปาก อื้อหือรางวัล
หนึ่งวัน
เดี๋ยวว่าแต่คนชอบของทะเลแมงวันก็ชอบของทะเลเหมือนกัน ตกเย็นอากาศดีดี กลางวันละโคตรร้อนเลย ทะลุกันหมด อร่อย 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 เสียดายเมื่อวาน ทำต้มเส้นตีนไก่ไว้
เราไม่ได้ถ่าย
สุดท้ายไปนั่งกินจิ้มจุ่ม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มันมาก แต่แม่กันกลัวเสียเวลานั่งแกะ เดี๋ยวไปนั่งแกะกิน อืมรวม ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะ เสียงรถดัง บ้านติดถนนจริงๆ ติดกับถนนเลยค่ะ
ถนนใหญ่
เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งกินต่อ นี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันกับน้องเฟสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ